Racine. Let's see where that is. Gotcha. Robert Racine.
เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเส้นใหญ่นะครับวันนี้ขอห้ามไปขยับมานิดนึงนะวันนี้เรากลับกันอยู่เกม Watch Dogs part ที่อ่าน่าจะแปดกันแล้วนะครับก็ ห่างหายไปนานแล้วสำหรับตัวผมเองนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นเลยนะฮะ อ้าวแล้วกูเข้ามาทำไมด้วย สองสามวันนะพอดีมีสอบแล้วก็ยุ่งๆนิดหน่อยนะฮะ ไม่ได้ยุ่งหรอกแต่ทำตัวยุ่งเข้าไว้มันจะได้ยุ่งครับ โอเคไปดีกว่า เอ่อเปิด map โอเคเราต้องไปหาไอ้นี่ที่นี่นะครับป่ะ พอที่ได้หลังจากจบไปผมจะได้ผมไปแวะฟาร์มอะไรมาเล็กๆน้อยๆนะเอ้ย ไปจากหลานเราใช่ไหมเราต้องไปช่วยหลานเราใช่ป่าวะ ถ้าผมจะไม่ผืดนะถ้าผมจะไม่ถืดนะ อุ้ย เบรกอยู่ด้วยวะ โบ เพื่อนคือกูไม่ได้เฉี่ยวมึงเลยมึงร้องทำไมวะ โอ้โหเร็วเลยเอาเรื่องอยู่คันนี้ เออกระโดดหลบไป มันไงนั่นไง นั่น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  โอเค แต่ตรงนี้ได้ครับ ไม่ต้องไปถือสาอะไรมากมายเอ้ยไม่ต้องรอหรอกไฟแดงอ่ะเพื่อนมันเสียเวลา ใช่เหรอไอ้ท่าน
Someone here was hired by Damien. Start with the owner, Robert Racine,
โอ้โอ้โดนไหม
and just work your way down. Stay cool, just keep your head.
ผมขยับไมค์เล็กน้อยนะพอดีว่าไมค์แม่งสูงไปหน่อยเดี๋ยวว่า เสียงผมแม่งดังเลยหลังๆมานะหลายโอเคครับขออภัยครับทุกคนตัดมาตรงนี้นะฮะก็ไป มานิดหน่อยนะฮะไม่มีอะไรมากมายแล้วก็ให้เราไปหารหัสนะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะฮะไป ต้องเริ่มจากโอ้ กล้องโอเค ต้องเริ่มจากตรวจสอบว่ามีใครบ้างใช่ไหมครับมีหนึ่งมีสอง เอ่อ กล้องนี้ ตรงนี้มีแค่สองคนครับกล้องนู้นอ่าอันนี้คือคนที่สามไอ้คนผมบังคับกล้องอยู่สี่ กล้องตรงนู้น อ่าฮะหนึ่งสองสามสี่ โอเคน่าจะมีแค่นี้ครับไม่เยอะโอเค ผมต้องลอกลอกเข้าไปใช่ไหม อือฮึ ไอ้นั่นมันจะเห็นผมปะวะน่ะ วกวกกลับดิเพื่อน ถ้าวกกลับผมเก็บไอ้นี่ได้อยู่ถ้าไม่วกผมเก็บไม่ได้ครับ บ้านะ อ๋อรู้แล้ว ปุ๊บ ตบไปหนึ่งเต้วโอเค ไอ้นั่นน่าจะไม่เห็นครับ มาอยู่คนละเหลี่ยมกัน เอาไปหนึ่งแผลครับ โอเค รถยกนี่ผมเข้าไปได้ใช่ป่ะโอ้โหมีคนเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปข้างในครับ ว่าข้างในต้องมีคนแน่เลยใช่ไหม เดี๋ยวดูกล้องกันครับ เนี่ยหนึ่งคน เฮ้ยสองคน ให้ทั่วไปดูให้ทั่วครับ อ๋อนี่ไงโอ้ยนี่มีรหัสด้วย โอเคแฮกเรียบร้อยครับค้นหาเบาะแสเกี่ยวกับการที่ทำงานของเรซีน แฮกตรงนู้นอ๋อ มันมันมันแฮกเป็นช่องช่องได้ปะโอเค โอ้ยชั้นสองว่ะ ไปแต่ที่เราดักฟัง
After months of physiotherapy, the verdict is in.
โอ้
Doctor says my leg will never recover. I'll need a brace for life. Eventually a wheelchair. Those bastards crippled me.
โหย นั่น ชุด
They wanted to scare me away. Make me flee to Bermuda and start over.
ต้องขึ้นข้างบนนะ
<sighs> What could be so fucking precious, so secret and dangerous, that they would cripple a man because he glanced at it? They haven't scared me. They've lit a fire under me.
แสดงว่าผมต้องขึ้นรถไอ้นี่อ่ะ เอาอันนี้ไม่ต้องขึ้นก็ได้นี่หว่ามีทางปีนอยู่ ผมต้องขึ้นว่ะ ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรครับอ่าดูให้ทั่วก่อนนะไม่มีอะไร ในนั้นแม่งมีแน่นชุดเยอะเลยผมต้องขึ้นมาแฮกข้างบนเหรอใช่ปะ หรือไม่ใช่ อ๋อข้างล่างใช่นี่เดี๋ยวเราเดินดูให้ทั่วก่อนครับ เผื่อเจอต่อ โอเคไม่มีครับไม่มี แฮก หมูจริงๆถ้าเรามาตามทางเราก็มาได้มา
Nothing. The computer. I can hack the cameras through the computer.
ไม่มี อะไรเลย สร้างระเบิดไว้ ไปไหนวะ ฮะ แฮกเหรอ
Robert. Nice to meet you.
โอเค
Are you double-crossing me? I got you the Pierce woman. The woman, yes. I told you not to go for the kid. Did you think I'd actually pay you more? Now you've complicated things. Who's this guy after me? Did you send him? <laughs> I didn't send him, but I probably should have warned you about Aiden. You gotta help me, or I- I'll tell him everything I know. That's exactly why you don't know anything. He's not gonna be happy when he finds that out. Fuck, man, what do I do? Whatever you can. Good luck.
คือผมต้องไล่ตามมัน
You son of a bitch. You're not getting away from me.
โอ้ย ทางออกทางออก ไม่ไม่ไม่มีทางออกอ่ะโอ้โหมืดมืดจัดอ๋อทางนี้ได้ นี่ไง อ๋อเนี่ยรถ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 นี่ไง โอ้โห ไอ้นี่มันหนีแล้วไอ้นี่มันหนีแล้วต้องรีบครับ ไปดิ เว้ย
Uh, hello? You're gonna have to get somebody out here quickly, all right? You got it. We're in.
ศัตรูกำลังไล่ล่าด้วยไฟจราจรไปหนึ่ง
Let's go. Screw this. I'm gonna ram him.
ไม่อะไรของมึง เออเออมาดิไอ้สัตว์ เออเฮ้อเออเฮ้ยมาชนรถกู มึงนำมึงขึ้นไปดิ อ้าวเฮียมันไปนู่น เฮ้ยไอ้เฮีย โอ้โหโทษครับความอยากเต็มเลยกูแป๊บนึงนะ ไอ้เวน ไอ้เราก็มาดักทางหนึ่งไม่ไปทาง ไปไปไป เป้าหมายไม่พ้นหรอก โอ้สะพานแม่งมาไม่ทันพามามาไม่ทันยกสะพานครับ เนี่ยให้อยู่
Going in for a hit.
อืม อืม โอ้โหแม่งยุ่งยากจัดอืมนี่ไง เออนี่ไงมาดิหนู ผมแม่งสุดชีวิตว่ะหนีหนีว่ะ มันอยู่บนรถยิงได้อะทำไมผมอยู่บนรถยิงไม่ได้อะ
Going in for a hit.
นี่ไงเวน เฮ้ยมันไม่มีทางรู้หรอกว่าผมอยู่ไหนอะ
Can't be far. Find him. Spread out and find him.
อืม อื้อหือ เฮ้ย
Gotta be close by.
โอ้โหทันเปล่าวะมาดิมาดิน้องๆพี่เดี๋ยวมันเก่งเรื่องหลบหนีอยู่แล้วน้องๆโอเค
He lost us. We better split.
กั้นตัวกั้นตัวเองแม่งเลยเออนี่ก็กั้นได้นี่
Don't fuck with me, Aiden. Wasn't I clear?
You stay away from Jackson.
Yeah, about that. One of my employees got a little overzealous. Your nephew is not on my radar. But you go off the rails again.
Put my sister on the phone.
Listen to you. You think you have any control here? You get to talk to Nikki once you have something useful to give me. Follow that I P address and then we'll talk. Right now, you're just wasting my time.
แล้วทำไมอ่ะ ไม่ดูไม่ดู ผมต้องไปไหนต่อครับ
Damien knows me too well. Knows exactly how I'll react. He must have been planning this for a while. That man always goes too far. He'll hurt Nikki if he doesn't get what he wants. All right. For now, I'll play his damn game. I'll follow his I P address.
อืม
But I'm gonna find a way around him.
อืม ดูงี้ตอนนู้นนะครับที่เจอกันอ่ะมึงไม่น่าแบบว่าอะไรมาเลยนะ น่าฆ่ามันตั้งอีเวน นะเอ้ย
He has a gun.
โทษทีโทษที ผมแม่งบั๊กอะไรเหรอจอยแม่งสั่นๆเอ้ยไม่ใช่จอยสั่น พูดพูดผิดเมาส์แม่งสั่นๆนะไม่รู้เป็นที่อะไร cursor เหรอโต๊ะเหรอ เปล่าแล้ว ได้มาโอ้ยสามหมื่นเลยเหรอ
Port authorities have confiscated a shipping container loaded with military-grade weapons worth millions of dollars. The shipment came from Central Europe. Just how it got into the country isn't clear. Police say this is part of a larger sting operation, but wouldn't elaborate.
อ๋อแป๊บนึงนะ ผมลืมปุ่มไปหมดแล้วว่ากดอะไรเปิดไอ้นี่ฮะ นี่เหรออ๋อกดอันนี้เวนมาดู skill กัน แต้มไม่มีให้เอาครับ โอเคไม่มี skill เฉาโชว์ด้วยเหรอแป๊บนึงคืออะไร skill เฉาโชว์ห้าร้อย ห้าร้อย ผมไม่มีเลย เดี๋ยวเรางั้นก็มาดูเรื่องรถกันนะฮะ รถที่ผมสามารถเรียกได้สปอร์ตมีรถสมรรถนะสูงแล้วก็มี รถสปอร์ต ก็ไม่เท่าไหร่รถสปอร์ตนะฮะไม่ได้ อะไรขนาดนั้นนะฮะ ไอ้เฮ้ คันนี้มา
All right, she's all prepped and waiting just for you.
หมอจอดอยู่นู่นเหรอโอเค เฮ้ยเอาปืนมาทำไมเนี่ยกู
Just give him his account.
ได้อยู่ ต้องเข้าไปรถในนี้อะครับ อืม เดี๋ยวผมไปเอารถก่อนแล้วผมจะทำภารกิจครับ
What's the deal with this
นี่ไงจิป เอ ดี เอ ดี ตัวมันจะเหวี่ยง ผมก็ว่ารถผมน่าจะจี๊ดจ๊าดนะ จี๊ดจ๊าดนะปาร์ตโง่โซโกโนโดโต มีใครแฮกไหม ไม่มีแจ็คพอตในหมู่นี้ครับ มาเราไปต่อภารกิจกันเลยครับเป็นภารกิจ อยู่ไหนวะ นี่อ่ะโหไกลจริง อ่านี่ดิเออเรื่องราวนอกรอบเดี๋ยวผมไปเล่นเองครับภารกงภารกิจอ่ะมันไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ อ๋อปิดกุญแจอ๋อโอเค โอ้สมจริงเว้ย โอ้ยโห เอาอยู่ นะ
W K Z T V's recent opinion poll shows that people are rallying on the side of vigilante suspect Aiden Pearce.
ผมอยาก เพิ่มแบตโทรศัพท์มากเลยตอนนี้แบตแม่ง น้อยนะ
People are even offering to protect Pearce. However, Chicago P.
คืออะไรอะเนี่ย
All right. This guy should be close now.
อืมอืม สักครู่ครับมันให้เแวะก็แวะหน่อย
That's enough.
อ๋อโอ้โหสายตามึงดีมากกูไม่เออกูขอโทษกูผิดเองครับทุกคนผมผิดเองสายตามึงดีมากเลยเวลาเนี้ย <laughs> โอ้โหมองไม่เห็นด้วยนะประเด็นอะเว้ยเฮ้ยแฮกแม่งแฮกหน่อยไปห้าพันละห้องแท้แท้วะสองโลครับขับรถไปหืมมึงฝ่าไฟแดงนี่หว่าเออเอาไปอีกหนึ่งจึกไอเวนโอเครถแข็งแรงอยู่ครับเออผมต้องไปฝึกขับรถเกมนี้เยอะๆครับต้องไปอัพค่า skill ทางด้านขับรถปะแต่ก่อนอื่นขอแบตก่อนอยากได้แบตมากเลยเพราะรู้สึกแบตแม่งน้อยมากนะฮะตื้อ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 เอาอยู่นี่เอาอยู่โอ้โอ้เอาอยู่เพื่อนเอาอยู่เอาอยู่ผมเอาอยู่ทุกสถานการณ์ครับเหลืออีกโลกว่าจะถึงแล้ววัดแววโอ้ยโหเลี้ยวไม่ค่อยไปด้วยโอ้โหแบบสะบัดด้วยประเด็นอะเลี้ยวแล้วสะบัดครับเลี้ยวแล้วสะบัดยังไม่ได้ยากเย็นแสนเข็ญอะไรเท่าไหร่อู้ไปไป let's go มีกระโดดเหมือนเรซิตี้ไหมเฮ้ยอันตรายอันตรายอันตรายนี่ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่
There's gotta be a way through this. Damien's all ego. He needs this victory.
คนละทางคนละทางอ๋อ นี่เรากลับมาห้องเช่าเหรอ
I'll give it to him. Find that second hacker and you'll let Nikki go.
โอนโฮม
Do I believe that?
จอดหมดอะ จอดได้จอดไม่ได้กูก็จอดหมดเพื่อน
Doesn't matter. Right now I got no other options.
ไปเดี๋ยวต้องขึ้นห้องนะแต่ก่อนขึ้นห้องกดตังค์ก่อนนิดเดียวหกพันเจ็ดพันแล้วผมว่าเขายุ่งแฮกได้ไม่เยอะแปดพันแปดเอ้ยมากกว่าที่คิดโอเคขึ้นไปนอนครับเอาไปล่ะผลข้างเคียงคืออะไรปะ
Son of a bitch. Fucking Merlaut job. All right, Damien. Let's see if there's something we missed. Right there. Damn it.
What the? Hey, it's me. You called me here.
Shit. I have a lot on my mind.
Yeah.
Okay, come here, take a look at this.
Who is she?
I don't know. The file's corrupt. Do you have any ideas how to make the video play?
This isn't fixable. You need the original.
I'm running a search on your C T O S access.
That's what I wanted to talk to you about.
See, I don't think he knows about this. He would have bragged. I know him.
Who would have bragged?
She might be a lead. Or not. Gotta stay a step ahead of him.
Are you in trouble? An I P address.
Yeah, he gave that to me. Can you find where that leads?
What is all of this? Aiden, answer me. I'm not doing anything until...
He took her, Clara. He, he, he's using my sister as collateral.
Oh my God. The man we traced?
Yeah. Damien, Damien Brinks.
Uh, I can't help you. I'm, I'm, I'm gonna go. We'll talk later, right?
เอ้า
After you're done.
Shh, shh, shh. Come here.
What's happening?
Cover your ears.
I have it! Aiden!
เฮ้ยฟังกูเองฟังกูโอ้ไม่ฟังกูไม่เมื่อกี้เดี๋ยวรู้ไงโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมจะไปไม่ได้ไม่ยากไม่ยากอยากไปเลยโอ้ยจริงจริงโอ้โหมึงเอาแบบนี้ยาก
This way! Over there! The balcony!
Okay, don't panic. There's gotta be a disarm sequence. Think, damn it. Think. Wake up! Take this out!
Aiden! The motel sign!
โอ้โหจอมันจะปัดอะไรขนาดนั้นวะน่ะ
I got this. Go!
Tabarnak!
โอ้โห
Hey, asshole! You huh? Jesus, grenade!
We're here. We got this.
Clara, move!
We could use some help.
Oh, God!
โหเวรเอ้ยโคตรยากเลยเฮีย
Backup is here.
They're coming through the front!
Clara, go!
I have a good vantage.
โอ้ย
Take it. I'll pick him off from here.
Keep moving. Almost there.
Oh!
เฮ้ยไอ้เฮียเฮ้ย
He was over there. Check it out.
อืมสัตว์
Clara, this way.
พาร่าด่วนไอ้สัตว์
Any support nearby?
เอ้า
What do they want?
เออ
Who are they?
We're here. We got this.
นี่
It's gotta be the searcher ran for the I P.
โอ้ย
What the hell have we hit on? Just stay low. I'll get us out.
เฮ้ยเฮ้ย
Fire, help me out!
พาร่าเร็วไอ้สัตว์โอ้ผม ยิ่ง
Go, get in the car. I'll finish here.
โอ้ยขึ้นกูกดขึ้นแล้วมึง
What are you doing? Just go!
กูเข้ารถ
They're going to trap us!
อ้าวคือคาร่าได้หนีกูหนีไม่ได้ขอไปทุกคนด้วยครับที่ผมกากมากผมมืดมากเลยเนี่ยอะไรก็ไม่รู้เออเป็นภารกิจที่ผมเกลียดมากเพราะผมกากครับ เวเนอะ
Lara, are you okay?
Of course I'm not okay. God. Who are you?
I don't know how to answer that.
I know a place where we can talk. Here.
เวนนะฮะผมรู้สึกกากมากเลยเกมนี้ผมนะฮะใครโทรมา อีก
The T V is reporting a fire at the Owl Motel. You can't just check out like everyone else?
When have I ever done like everyone else?
Are we bantering? It's been so long I'm tongue-tied.
Savor it, because you're not going to see it again. Lost my network, I need some equipment.
Not my concern. You didn't want to work as a team. This is your problem. You figure it out. But do it quick. I need your head in the game. Hey, sweetheart, your brother wants to talk.
Aiden?
โอ้โห
Jax, is my baby okay?
He's safe. Where are you?
I don't know. It's cold. I was blindfolded the whole way. I'm scared, Aiden.
I know you are, and I'm getting you out. Look, I know Damien. He's not crazy. He won't hurt you. Just be careful around him.
What do you mean you know him? He kidnapped me.
He's trying to get to me through you.
What?
Time's up. My God, what did you say to her? The poor girl's in tears.
Damien, put her back on.
You want to continue this little chat? You follow that I P address and get me something I can use. Ta-ta.
อืม
Hello? All right, she's safe. For now. She's somewhere cold.
Now that's a good get.
Maybe outdoors. I'll keep her talking and maybe I can find where she is.
Yo, back off.
Back off ไอ้สัตว์ back off เหรอไอ้เหี้ยมึงด่าใคร
nine one one, please state the nature of your emergency.
Lose it.
นี่ไงโทษทีนะฮะไปแล้วโอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับขอโทษที่ติดๆขัดๆไปหน่อยแต่ก็ช่างแม่งนะผมหงุดหงิดมากถ้าได้กินเป็นเกมบูเนี่ยว่าเป้านิ่งเป้าไม่ตรงเล่นยากจริงๆจริงๆมันไม่ควรยากขนาดนี้นะฮะก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกัน part ที่เก้าจุ๊บๆ